จะเอจะเอจะเอ จะเอจะเอจะเอ แม่มาแล้ว เจ้าเอ้ยเจ็ดตัวเลย อยู่บ้านเจ็ดตัวเลยเอ้ยชาเย็นชาเย็นชาเย็นลูกชาเย็นน่ะอ่ะพี่ถุงเงิน พี่ถุงเงินโอ้โอ้อันนายดาวเดือนลูกยุ้ยเทาเทา มารวยไหนแม่ดูสิแม่ดูชัดๆไหนมารวยสิไหนแม่ดูสิอันนี้ใคร อันนี้ชาเย็นเหรอ ดาวเดือนลูกดาวเดือนลูกดาวเดือนพี่ถุงอ่ะไหนพี่ถุงพี่ถุงยิ้มไหมอะพี่ถุงดีเดี๋ยวมือแม่ล่ะไหนเอาเต้าเต้าไปแล้วเท้าไปแล้วเท้าไปแล้วอ่ะ เอาแล้วมาอ่ะไปขึ้นรถลูกไปขึ้นรถโอ้โอ้โอ้ตายตายแล้วแม่โอ้โอ้โอ้ใจกรีดกรีดโอ้ยลูกโอ้โอ้ใจเย็นเย็นลูกใจเย็นเย็นลูกใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นค่ะเออแม่มาแล้วแม่มาแล้ว มารวยลูกมารวยมานี่มานี่ไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอาลูกมานี่โอ้โอ้โอ้มาแล้วลูกมาแล้วมาแล้วลูกมา มาแล้วลูกมาแล้ว ไม่เอาไม่เอาไม่เอาลูกไม่เอา มานี่เลยดาวเดือนมานี่ มานี่ดาวเดือนมานี่